ขุนศึกผู้เสียขา มีนามว่าเจ้าเพชรดำ พิกัดคอนสารชัยภูมิ เดินทางมาจากชัยภูมิ ถึงเชียงรายวันที่ 17 กันยายน 2563 ขึ้นสังเวียนครั้งแรก งานมหกรรมกว่างชนเชียงแสนครั้งที่ 1 ลงแข่งขันกว่างชนลีลาเด็ดรุ่นเล็ก จาก 32 ตัว ผ่านเข้ารอบ 8 ตัวสุดท้าย ชนะน็อก 1 ครั้ง แต่แล้วก็ต้องพ่ายแพ้คะแนน 5-3 คะแนนให้กับคู่ต่อสู้ เจ้าเพชรดำขึ้นสังเวียนครั้งที่ 2 พบกับไอ้รถถัง กว่างป่าพิษโลก ของน้องเชษฐ์ชนะน็อกได้อย่างสมศักดิ์ศรี และครั้งล่าสุด เจ้าเพชรดำได้ขึ้นสังเวียนที่เวียงเชียงรุ้ง กติกาชนกัน 8 คาม แต่ขณะเข้าคามที่ 2 นั้น เกิดการชนกันอย่างดุเดือด สุดท้ายเจ้าเพชรดำก็ได้เสียขาหน้าไปในคามที่ 2 ทำให้ทางฝ่ายกองเชียร์ต่างเทใจให้กับคู่ต่อสู้กันเป็นอย่างมาก ต่างร้องเฮฮาดังกึกก้อง แต่ด้วยความอึดและความอดทนของเจ้าเพชรดำ เจ้าเพชรดำไม่ยอมแพ้ ยังชนและสู้ต่อไปด้วยหัวใจที่ทรหด จนสามารถเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้ในคามที่ 6 สร้างความภาคภูมิใจให้กับทีมงานกว่างชนคนหลังคันเป็นอย่างมาก เจ้าเพชรดำทำหน้าที่ได้อย่างสมศักดิ์ศรี และถือได้ว่าเป็นนักสู้แห่งขุนเขาที่ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบมาก